สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ พาพี่น้องมากินยำพี่น้องเอ้ย ยำหยังก่อนน้องวาย
ยำหมึกกรอบ
ยำหมึกกรอบ ใส่กับแคบหมูครับ มื้อนี้พิเศษไปทางแคบหมูไปเลย นี่ พี่น้องท่านใดสนใจครับ ทอดใหม่ๆ พองๆ เลย มาแซ่บนำกันเลย
โอ้โห
มื้อนี้มากับน้องวายครับ กรอบแฮง ขออนุญาตยุบเอาเด้อพี่น้องเด้อ วุ้นเส้น มีจานมาฮองนำ
<laughs>
กรอบแฮงเนาะแคบหมูเนาะ
แม่น ทอดคู่มื้อเลยแม่นบ่พ่อดำ ทอดคู่มื้อเลย
แม่น ทอดใหม่ๆ คู่มื้อเลยครับ เป็นได วุ้นเส้นพันแคบหมูครับ ปลาหมึก แคบหมูเฮานี่กินกับหยังก็ได้ครับ ว่าสิเป็นตำบักหุ่ง หรือว่าเอาไปผัดเป็นกะเพราหมูกรอบนี่
มี
หมากสาลีหรือว่าหมากข้าวโพดพร้อม คำใหญ่ๆ มันจั่งง่ายเร็ว พี่น้องก็อาจจะถามว่า มื้อนี้คือบ่ได้มานำน้องกัน
เป็นหยังคือบ่ได้มากับน้องกันพ่อดำ
น้องกันบ่อยู่ครับ ก็เลยได้แม่นกมาแทน <laughs> สดปลาหมึกแซ่บ น้ำยำนี่พอดีเนาะ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ครับ แคบหมูก็แคบหมูกรอบๆ อันนี้ วุ้นเส้นเวลาเฮายุบมันสิง่ายครับ คันเฮาซดแนวนี้ มันยากพี่น้อง
มื้อนี้แซ่บแฮง มื้อนี้แซ่บแฮง
แซ่บแฮงเลยแม่นบ่ กรอบขนาด พี่น้องว่าใด กรอบทะลุจอ ซดคำน้อย พ่อดำซดเปิดปลาเด้อ มาครับ เวลาถึกน้ำนัว มันสินุ่มพอดี คือตอนนี้ แบบเปียกเลย
ตอนใหญ่ๆ ก็บ่แข็งนะ ตอนใหญ่
ตอนใหญ่ก็แซ่บ
บ่แข็งเลย
บ่แข็งเลย
ขนาดดัดฟันนะ
ก็ยังงำได้
แม่น
ได้การครับ แฮงกินแฮงมันพี่น้อง ปลาหมึกกรอบดีขนาด
นึบๆ เลย
สดเอา เอาน้องไว้เอา เพิ่นบ่ได้มานำแต่หึงนะพี่น้องนะ ยำ ผู้ละบ่วงพอดีเบิด <laughs> ทั้งกินทั้งท้องฮ้อง ใส่กับน้ำนัว
อื้อหือ แบบเข้ากันอะ
แซ่บจักโลแคบหมูเฮา
โอ้โหย มีเท่าใดให้เท่านั้นเลยพ่อดำ
เน้นปลาหมึกเอา น้ำนัวใส่จักหน่อย คำสุดท้ายท้ายสุดครับบัดนี้
แคบหมูก็แบบกรอบๆ เลย ทอดใหม่คู่มื้อเด้อจ้า สดๆ เลย พ่อดำคือดังปึง
จังหวะ เอ้า สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นแคบหมู หรือว่าอาหารป่าตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ ท่านใดสนใจครับ สามารถใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าสนใจหยัง บ่ว่าสิเป็นไข่มดแดง บ่ว่าสิเป็นเห็ดครับ เห็ดระโงก หรือว่าสิเป็นอึ่งก็มี เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจ ฝากพี่น้องด้วยนะครับเด้อ ใต้คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้เฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่ง เฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดคลิปกินจ้ะ
อ๋อ เฮ็ดคลิปกิน มันเฮ็ดให้นี่พี่น้องเอ้ย เอา สามารถทักทายกันเข้ามาครับ น้องวายฝากหน่อยแม่
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลนำเด้อจ้า เป็นช่องของน้องวุ้นน้องวายเด้อจ้า สิบ่ค่อยเห็นเพราะว่าไปอยู่ช่องนี้เด้อจ้า
เพิ่นอยู่คนละช่องพี่น้องเอ้ย เอาสามารถเข้าไปติดตามได้ครับฮักนก ชาแนล ชาแนลเนาะสำหรับกสิมีน้องวุ้นกับน้องวายแม่นบ่เป็นคนเฮ็ดคลิป
แม่นจ้ะ
เอามื้อนี้มากินแซ่บๆนำพ่อดำครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ